ทรงพระเจริญคือคืออะไรนะคะพี่เนี่ย
ทรงพระเจริญก็
เป็นคำขวัญเป็นคำขวัญ
ขออายุยืน ขอให้อายุ
ก็เหมือนกัน Long Live the King อ่ะ
ยืน
โอ้นี่สีขาวๆคืออะไรคะ
ไหนเนี่ย
ค่ะ
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสู้รบกันสมัยเมื่อ
อันนี้อนุสาว
ดึกดำบรรพ์มนุษย์
อันนี้ก็พระประจำวันเกิดน้องนาเด้อนี่ท่านผู้ชมพระวันอังคารเพิ่นจะนอน เพิ่นว่าไผเกิดวันอังคารนี่จะเป็นคนที่มีความสุขนั่งกินนอนกินเพิ่นว่าท่านผู้ชม แต่ว่าน้องนานี่ก็จะแบบเที่ยวตลอดเนาะอ๋อ เจ้าหนุกน้อย
อันนี้นกพิราบนกพิราบ
นกพิราบ
ต้นนี้นกขมิ้น
อ๋อ ทำไมเขาอยู่คนเดียวคนเนี้ยไม่เหงาเหรอ สบายดี สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อพบกับช่องน้องนาพาทัวร์ มื้อนี้ เอฟ ซี น้องนาพามา เที่ยววัดใหญ่ชัยมงคลท่านผู้ชมอยู่อยุธยาเด้ออยู่อยุธยานี่ก็จะ
อายุสี่ร้อยกว่าปี
มีแหล่งท่องเที่ยวหลายบ่อนเลยท่านผู้ชมมื้อนี้น้องนาก็ได้ไปหลายบ่อนเลยเนาะอันนี้ก็เป็นสถานที่วัดอีกแห่งหนึ่งที่น้องนามักเด้อก็จะเป็นแบบ โบราณเก่าแก่แบบจั่งซี้เนาะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมย่าง ดินภายในวัดเพิ่น อ่ะ ก็จะเป็นแบบสะอาดงามตาจั่งซี้เลยท่านผู้ชมปะ โอ้
สี่ร้อยกว่าปีนะอายุ
นี่ก็จะเป็นแผนที่ภายในวัดเพิ่นท่านผู้ชมแบบเขาเอิ้นว่ารูปแบบสันนิษฐานท่านผู้ชมวัดใหญ่ชัยมงคลนี่
แผน
อ่ะ
แผนหรือแผนผัง
พื้นพื้นที่วัดเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเยาะเราไปย่างเบิ่งแบบตัวจริงเลยเนาะ นี่รูปแบบสันนิษฐานนี่ วัดใหญ่ชัยมงคลสาธุ
ไอ้ตัวเล็ก ถอดคราบออกไม่สวยเลยว่ะ เออ ตอนนี้มันถอดคราบด้วยใส่คราบก็สวย มีถ่ายรูปด้วยกลัว
วัดสมัยตะกี้มันก็จะเป็นแบบจ้อมจ้อมจ้อมขึ้นแนวนี้เนาะ
มันมีพระด้วย
โอ้วัดนี้จะมีพระเหรอ
อืม
โอ้
พระนู่นนะ
โอ้
รูปปั้น
รูปปั้น อยู่วัดนี่จะมีพระอาศัยอยู่บ่
มี
มีเนาะ
ครับ
วัดชัยมงคลท่านผู้ชม
อยู่ด้านนู้นในวัดอ่ะ
อ๋อ
แต่ในนี้ไม่ไม่มีพระอยู่
อืมอยู่นี่คนสมัยแต่กี้เพิ่น อั่น แบบมากราบไหว้บูชาบ่
ใช่
อ๋อ
สร้างไว้
อ๋อ เดี๋ยวมาอ่านเบิ่งท่านผู้ชม อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
มงคลสามสิบแปด
มงคล ฮะ
มงคลสามสิบแปด แล้วก็การบำเพ็ญตบะ
อ๋อ
การประพฤติพรหมจรรย์ เห็นอริยสัจทั้งหลาย การทำพระนิพพานให้แจ้ง แล้วก็นี่เป็นมงคลสูงสุด
อ๋อ
เป็นสิ่งที่ทำมามาที่นี่ก็เพื่อ สามสี่สิ่งนี้แหละ
อ๋อ โอ้ อืม ร่มเย็นดีท่านผู้ชม วัดเพิ่นสะอาดงามตาเนาะ อืม
นี่พระนอน
นอน อันนี้ก็พระประจำวันเกิดน้องนาเด้อนี่ท่านผู้ชม พระวันอังคารเพิ่นจะนอน เพิ่นว่าไผเกิดวันอังคารนี่จะเป็นคนที่มีความสุข นั่งกินนอนกินเพิ่นว่าท่านผู้ชม แต่ว่าน้องนานี่ก็จะแบบเที่ยวตลอดเนาะ <laughs> อ่า สาธุ สวยงาม อืม ว้าว ใหญ่ขนาดท่านผู้ชม อู้ เวลาเข้ามาวัดแล้วรู้สึกแบบว่าโล่งใจเนาะ แบบดีใจน่ะท่านผู้ชม อือ เงียบสงบวัดเพิ่น
อันนี้เจดีนะเนี่ย
อ๋อ
เจดีเนี่ย เจดี เนี่ย พี่โยกถ่ายเนี่ย เจดี
แต่เพิ่นก็จะเอาแบบดินจีมาก่อสร้างเนาะ
ใช่
อืม
เป็นวัดสมัยเก่า อันนี้เราเป็นวัดละ
วัดนี้ประมาณกี่ปีแล้วคะพี่
สองร้อยประมาณนะสองร้อยกว่า แต่ว่าข้อมูลยังไม่ชัวร์
ค่ะ อืม ว้าว โอ้ จะมีหัวคันไดขึ้นไป สงสัยเขาจะเอาไปผูกอันนั้นเนาะ ผูกเพิ่นเอิ้นแม่นหยัง สีเหลืองๆน่ะ หรือว่า อ่า
อันนั้นเขาสร้างไว้ที่สายล่อฟ้าไม่ใช่ เขาสร้างปัจจุบันไม่ให้ฟ้าผ่าลงมา
อ๋อ
แต่แต่ก่อนไม่มีอ่ะ
อ๋อ
อันนี้เขาขึ้นไปติดสายล่อฟ้าเวลาฝนตกฟ้ามันจะเปรี้ยงแล้วมันจะพังนี้เขาล่อฟ้าลงดินไม่ให้ไม่ให้พัง
อ๋อ อืม ตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าถ้ามีหยังสูงสูงแบบนี้หรือว่าต้นไม้ใหญ่สูงสูงฟ้าจะมักลงเนาะ ฟ้าจะมักผ่าน่ะท่านผู้ชม
อืม
อันนี้เพิ่นไปติด เพิ่นสร้างหัวคันไดขึ้นเพื่อว่าไปติดแบบว่ากันบ่ให้ฟ้าผ่าแม่นบ่ เพิ่นเอิ้นหยังเกาะ
สายล่อฟ้า
สายล่อฟ้า อ๋อ ท่านผู้ชม อืม อืม มื้อนี้ก็รู้สึกว่าคืออยู่สมัยแต่กี้แหละท่านผู้ชม เรามาย่างแบบจั่งซี้นะ ความรู้สึกแบบคือเราอยู่ในคาวสมัยแต่กี้นะ แบบแนวนี้ โอ้
เนี่ยพระเหมือนกับที่เขตน้องนาเขาเรียกอะไรนะ เมืองลับแลเนาะ
อ๋อ แม่น
ศิลปะแบบเดียวกันเลยอ่ะ
ใช่
แต่นั้นมันสร้างนานมากเลย
ใช่ค่ะ
เขาเรียกศิลปะ ขอมมอญ
อ๋อ ใหญ่สวยงามมาก แต่สมัยก่อนเพิ่นจะอาศัยอยู่เทิงแม่นบ่พี่ มี อั่น เป็นห้องบ่ข้างเทิงหรือว่าเป็นแบบเจดีย์ขึ้นแนวนี้
เป็นเจดีย์ขึ้นแนวนี้พระเขาก็อยู่แถวนี้แถวกุฏิข้างนอก
อ๋อ
เนี่ยกุฏิเนี่ย
อ๋อ อ๋อ พระจะอาศัยแบบจั่งซี้
อืม
แบบเพิ่นสร้างขึ้นแบบนี้หมายความว่าแบบสร้างขึ้นให้กราบไหว้บูชาบ่
ใช่แม่นแล้ว
อ๋อ เพิ่นเอิ้นว่าวัดเนาะ
วัด
อยู่นี่วัด แต่ว่าแบบชาวบ้านอาศัยอยู่อิหยังก็แบบบริเวณจั่งซี้เนาะ
ใช่ อันนั้นเป็นพระอาศัยอยู่
อ๋อ เป็นพระ
เขาเรียกกุฏิ
โอ้ กุฏิ
อืม
อืม ว้า อยากเห็นชาวบ้านคนแต่กี้เดะเนาะ ว่าเพิ่นจะอยู่แบบใด แต่ว่าตอนนี้ก็หลงเหลือแบบยังมีคงอยู่ก็คือเป็นวัดจั่งซี้ ให้คนรุ่นหลังได้เบิ่งเนาะ
ใช่
แต่ว่าน้องนาอยากเห็นเดะแบบชาวบ้านคราวแต่กี้เขาจะอยู่แบบ อยู่กันแบบใดนะ โอ้ มีคนมาปฏิบัติธรรมแหน่ น้องนาเห็นเพิ่นย่างแนวนี้แหละ ย่างห่มขาวนุ่งขาวนะ แสดงวัด แสดงว่าวัดนี้เพิ่นให้มาปฏิบัติธรรมได้เดะเนาะ แบบเงียบจะได้ยินเสียงนกเสียงหนูจั่งซี้ท่านผู้ชม
ใช่ เงียบสงบ
ใช่ ค่ะ อะ โอ้ ดอกจำปาสวยงามมาก อืม อันนี้ก็แม่นชื่อเจ้าศรัทธาเนาะ
ใช่
แบบแบบคืออันวัดอยู่ทางบ้านน้องนาคือกันไผมีใจศรัทธานี่เพิ่นก็สร้างวัด เออสร้างพระแบบนี้ สร้างพระแล้วก็เขียนชื่อเจ้าศรัทธาปะไว้ให้คนรุ่นหลังได้อ่านเนาะแล้วเพื่อจื่อว่าเออ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
พระองค์นี้แม่นเพิ่นเป็นคนสร้างชื่อผู้นี้เป็นคนสร้างจั่งซี้อ๋อ สาธุเด้ออืมพี่โชคชัยว่าพระเพิ่นเฮ็ดแบบจั่งซี้เพิ่นเอิ้นว่าพระหยังนั่งแบบจั่งซี้
อันนี้ปาง
พระฮะ
ปาง ปางสมาธิ
โอ้ปางสมาธิ
อืม
อืมว้าต้นดอกจำปา เบิ่งแต่ต้นดอกจำปาก็พอท่านผู้ชมเบิ่งว่าจะจักปีนี่ดอกจำปาใหญ่ขนาดนี้เนาะ
อืม
นาบ่เคยเห็นดอกจำปาต้นใหญ่ปานนี้อ๋อขนาดต้นอยู่บ้านเฮาสิบปีนี่ก็ยังต้นน้อยๆหนึ่งก้านน้อยๆอันนี้ปะต้นบักใหญ่
ใช่
อ๋อโอ้จะมีสีเหลืองสีขาวดอกจำปานี่ก็เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาเนาะคนสมัยแต่กี้เพิ่นก็เอาดินปั้นดินแล้วก็มาจี่มาเผาแบบจั่งซี้แหละเฮ็ดแต่คราวสมัยสมัยปัจจุบันเราตอนนี้เพิ่นก็จะนิยมใช้เป็นดินบล็อกเนาะเพื่อว่ามันก้อนใหญ่เดะแล้วก็ก่อสร้างได้ไวแต่กี้คนเขาบ่ค่อยมีบ่ทันทันสมัยก็จะใช้ดินปั้นแบบนี้แหละเอามาจี่มาเผาก่อสร้างแบบนี้เนี่ยโอ้นี่เด้น้องนาว่าแล้วคนสมัยแต่กี้เขาเจ้าจะขึ้นไปอยู่นี่เขาเฮ็ดเพื่ออยู่ได้
ใช่ ขึ้นไปได้
ขึ้นอยู่ได้เดะนี่
ใช่ ทีนี้อ่านป้ายนู้นนะ เขาเขียนไว้
โอ้ค่ะอ๋อ
อ๋อ ไม่ต้องถอดรองเท้าอ่ะ เราขึ้นไปดูดิน้องนา
อ๋อ โอ้ขึ้นไปดูได
ขึ้นไป้ดูได้ปะ
อ๋อค่ะขออนุญาตเด้อสาธุได้มาเห็นได้มาขึ้นแบบเจดีย์ใหญ่ๆแบบนี้ท่านผู้ชมว้าวอู้เนี่ยอืมอู้อาเห็นบรรยากาศข้างลุ่มท่านผู้ชมสุดยอดอืม ย่างขึ้นมาก็จะเป็นแบบสามแยกแนวนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปทางใดก่อน อืมเนาะ
ทางนี้ก็ได้ไป
อู้เย็นมาก เย็นมากข้างเทิงว้าว โอ้ก็จะเห็นวิวข้างลุ่มงามเลยท่านผู้ชม เด้ ว้าว จะเป็นแบบพระเพิ่นอาศัยอยู่เนาะแบบจั่งซี้
วัด วัดอยู่นี้
อ๋อ
แต่ตรงนี้ที่ปฏิบัติธรรม
ว้า ย่างขึ้นมาก็จนหอบท่านผู้ชมหัวคันไดเพิ่นสูงอีหลี คนสมัยแต่กี้น่าจะเพิ่นน่าจะมาพักอยู่นี่แหละน้องนาว่าจะเป็นเรือนเพิ่นบ่จักนี่ น้องนาก็จะมักสถานที่แบบจั่งซี้ท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ค่อยมีความรู้เด้อแต่ว่าความ รู้สึกแบบมักหั้นนะสถานที่เก่าแก่แบบนี้ ท่านใดมีความรู้ก็บอกน้องนาแหน่เด้อแลกเปลี่ยนความรู้กันไปเนาะ อ้า เย็น เนี่ย แต่ว่าจะเป็นชั้นขึ้นไปได้อีกเนาะ
ใช่
นี่น้องนาที่ว่าเราอยู่ข้างลุ่มน้องนาว่าเป็นหัวคันไดเพิ่นขึ้นไปเฮ็ดหยังนี่เดะ
ไม่ปัจจุบันเขาสร้างไว้กันฟ้าผ่า
อ๋อ
อืม
อืม โอ้ นี่ แบบนี้ โอ้ เบื้องนี้แฮ่งงาม
นี่ อันนี้อ่ะ
เนี่ย
อันนี้เป็นอ่าใช่
สวยงาม
อันนี้เป็นวิว วิวเมือง
ใช่
วิวเมืองต่าง
เป็นจั่งบุญเป็นจั่งวาสนาท่านผู้ชมได้มาเห็นได้มาเบิ่งชมบรรยากาศแบบจั่งซี้เนาะน้องนามักแรงอีหลีแบบนี้ท่านผู้ชม อันนี้เราย่างมาแบบอ้อมหม้องเก่าบ่นี่หรือหม้องใหม่แบบคล้ายๆคือกันเบิดเลยเนาะ
ๆคือกัน
อืม อืม อ๋อจะมีนกด้วยนกเอี้ยง
นก
โอ้อันนี้แม่นมุมที่ว่าเราว่าเราสิไปทางใดดีเดะจะสอดมาทางนี้ย่างอ้อมๆมาเนาะ
ใช่ ใช่
นะเดี๋ยวเราลงไปดูท่านผู้ชม นี่ จะเป็นสามแยกแนบลงมาข้างลุ่มก็จะเป็นแบบจังซี่ ว้าว อันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะ
ใช่กำลัง ปรับปรุงใหม่อันนี้เป็นวัดเหมือนกันศาลา
อ๋อ โอ้วัดไร่เพิ่นหลายขั้นขนาดท่านผู้ชมตอนนี้น้องนาย่างขึ้นมาสูงสุดแล้วก็จะมี พระพุทธรูปอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้ออยู่ข้างในสูงสุดแบบนี้เนาะอ่ะมาเบิ่งท่านผู้ชม ครับถอดเกิบก่อน สาธุ สาธุ นี่โอ้อันนี้คืออะไร โอ้
รอยพระบาทรอยพระบาทคือรอยของ
พระพุทธเจ้า
พระ
อืม
รอยพระบาทของพระพุทธเจ้าไง
พระพุทธเจ้า
โอ้เขาจะ ป่อนเหรียญลงไปใช่ไหมคะ
ใช่ ไป
เราเรียนเราโยนไปก็เป็นสิริมงคล
ใช่
โอ้ถ้าใครตกลงหลุมรอยพระบาทได้คือ
อือฮึ
ใช
ความเชื่อเนาะ
่ ใช
ใช่
่
ว่าจะโชคดีอย่างเงี้ย
ต้อง
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งหนึ่งสองสามเอาเลขสี่ดูดิ จะได้ไหมเนาะ
ว้า
โอ้
วตรงเล
เข้าไหม ตรงเลยใช่ไหม
ยสาธ
เราก็ต้อง
ุ
นับให้อยู่ตรงกลาง
อ่าเดี๋ยวน้องนาจะโยนบ้างท่านผู้ชม
สาธุ แล้วพี่ไปถ่ายรูปข้างนอกเลยคะ
ถ่ายแล้วค่ะ
เออขึ้นไปข้างบนถ่ายข้างนอกถ่ายวิวใช่ไหม
ยังไม่ได้ถ่ายข้างบนค่ะ
อ๋อเอาข้างนอก
นี่น้องนาจะ ป่อนดง ตามความเชื่อบ้านเฮาถ้าตกลง ซื้อกับรอยพุทธเจ้าเฮาก็จะเฮงจะโชคจะหมานเดี๋ยวน้องนาจะซื้อบ่เนาะจะโยนตรงบ่ ทุ นี่ตรงกลางเล
โอ้ เยี่ยมมากเลย
ย ตรงนี้ไม่ถูก อันสอง
โอ้
ว้าวอันหนึ่งกับอันสี่ถูก ตรงกลางเลย สาธุ เนี่ย เป็นจังบุญเป็นจังวาสนาท่านผู้ชมได้มาเห็นสถานที่เก่าแก่แบบนี้ได้มาเที่ยวแบบนี้อีกก็รู้สึก แบบโล่งใจดีใจสบายใจเด้อท่านผู้ชมเด้อก็ขอพรพร้อมๆกับน้องนาได้เด้อสาธุ อ่ะท่านผู้ชมย่างลงข้างลุ่มบาดนี้ กะ รู้สึกว่าได้ออกกำลังกายเลยเนาะ
อืมอืม
ย่างขึ้นมาแบบ หัวคันไดเพิ่นก็สูงแฮง รู้สึกว่าเหือสัตว์แล้วตอนนี้ไปลงข้างลุ่มเด้อ สาธุ สาธุสาธุ เนี่ย ข้างลุ่ม ท่านผู้ชมวัดใหญ่ไชยมงคลนี่ก็ ถือว่าสงบน้องนามักเด้อย่างรอบๆแล้วก็รู้สึก โล่งใจขอพรไปนำสบายใจจั่งซี้เนาะ อ่าท่านใดอยากลองมา สัมผัสบรรยากาศอิ่มบุญหรือว่าสบายใจแบบน้องนานี่ก็มาได้เด้อ อยู่วัดไชยมงคล นี่ก็ขอพรไปพร้อมๆน้องนาได้สำหรับคลิปนี้ ก็ บ๊ายบายเพียงส่ำนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อหัวคันไดเพิ่นสูงแรงแบบสไตล์คือแบบคือวัดเขมรหยังเนาะแบบจั่งซี้เจดีย์ใหญ่ๆจั่งซี้ มักท่านผู้ชม ย่างแบบสถานที่เก่าแก่แบบจั่งซี้ อ่า คักบ่นี่ บ๊ายบายเด้อท่านผู้ชมเด้อสบายดี